งานหนักจริงๆเลยนะครับหนุ่มกรรชัยในช่วงนี้ ถือว่ามีเรื่องราวมีเคสต่างๆมากมาย ที่มาขอความช่วยเหลือจากหนุ่มกรรชัยนะครับ ถือได้ว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่ช่วยเหลือสังคมได้มากๆเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเคสไหนๆ ถ้าหากแก้ปัญหากันไม่ได้ ก็มาที่โหนกระแสเลยครับ หนุ่มกรรชัยคนนี้พร้อมจะช่วยเหลือและคลี่คลายคดี แต่บางคนก็บอกว่าบางทีก็อยากให้พี่หนุ่มได้พักผ่อนบ้าง บางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆแทนที่จะเคลียร์ปัญหากันเอาเอง แต่พี่หนุ่มก็ต้องมาลำบากมาเคลียร์ปัญหาให้กับครอบครัวต่างๆอีก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ทำงานหนักและทำเพื่อสังคมมากจริงๆนะครับ บางทีก็น่าเห็นใจหนุ่มกรรชัยเหมือนกันที่มีงานเยอะขนาดนี้จนตัวเองนั้นพักผ่อนน้อยมากๆ จนหนุ่มบางทีก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นเครียดเกินไป เอฟ ซี บางคนนั้นก็บอกว่าจริงๆอยากจะให้หนุ่มไปพักสักหน่อย หรืออาจจะหาคนมาแทนสักพัก จึงจะทำให้ตัวเองนั้นได้ผ่อนคลายบ้างครับ